มาดูเรื่องของสถานการเงินภายในประเทศของเรากันบ้างดีกว่านะครับหลายท่านเนี่ยอาจจะทราบอยู่แล้วว่าธนาคาร
อ่าค่ะ
ที เอ็ม บี กับธนชาตเขามีการควบรวมกิจการกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะครับ โดยใช้ชื่อใหม่ว่า ที ที บี เป็นตัวย่อ
ค่ะ
หรือว่า ที เอ็ม บี ธนชาตนั่นเองนะครับ เป้าหมายการเงินจะสร้างคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นอย่างไร แล้วก็กลยุทธ์การดำเนินงาน หลังจากนี้มีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน ไปติดตามกันเลยครับ
ที ที บี หรือ ที เอ็ม บี ธนชาต เกิดจากการรวมกิจการเป็นหนึ่งเดียวของ ที เอ็ม บี และธนาคารธนชาต โดยได้ผสานจุดแข็ง รวบรวมความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกัน เป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคง พร้อมให้บริการด้านการเงิน และสร้างชีวิตการเงินที่ดีขึ้นให้กับคนไทย โดยการให้ความรู้ด้านการเงิน ผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการ ซึ่งเมื่อทั้งสองธนาคารรวมกันเป็น ที เอ็ม บี ธนชาตแล้ว จะมีสาขาให้บริการรวมทั่วประเทศมากกว่า หกร้อย สาขา และตู้ เอ ที เอ็ม จำนวนกว่า สี่พัน เครื่อง โดยตั้งแต่วันนี้ลูกค้าจะเริ่มทยอยเห็นโลโก้ใหม่ของธนาคาร ตามสาขาและสื่อต่างๆ โดยสาขาของ ที ที บี ที่ได้ออกแบบอย่างสวยงาม ทันสมัย และเป็นกันเองโดยเน้นการบริการผ่าน Trusted Advisor ซึ่งเป็นที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ ทั้งที่สาขา หรือผ่านระบบออนไลน์ video conference อย่างสะดวกสบาย รวมทั้งมีพื้นที่ให้คำแนะนำการใช้ช่องทางดิจิทัลให้กับลูกค้า ช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้ามากขึ้น ทั้งนี้ ที ที บี ยังอยู่ระหว่างอัปเดตระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ดังนั้น ธนาคารขอย้ำอีกครั้งว่า ในระหว่างนี้ลูกค้าของ ที เอ็ม บี และธนชาต เมื่อเห็นช่องทางการบริการต่างๆ ภายใต้แบรนด์ ที ที บี สามารถไปใช้บริการได้ ในส่วนของผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆนั้น ลูกค้า ที เอ็ม บี เดิม สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ได้เหมือนเดิม ภายใต้แบรนด์ใหม่สำหรับลูกค้าธนชาตเดิม หลังการรวมระบบในเดือนกรกฎาคมสำเร็จ ผลิตภัณฑ์และบริการเดิม จะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียด รวมไปถึงเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ต่างๆ โดยธนาคารจะมีการสื่อสารแจ้งรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าธนาคารทราบล่วงหน้า รวมทั้งขั้นตอนที่แนะนำให้ลูกค้าปฏิบัติ เพื่อความต่อเนื่องในการใช้บริการของ ที ที บี ต่อไป และธนาคารขอให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำไปสู่การยกระดับประสบการณ์ทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ที เอ็ม บี ธนชาต Contact Center หนึ่งสี่สองแปด
เห็นโลโก้ใหม่ก็มั่นใจได้นะครับ ที ที บี สีสันสดใสทีเดียว
ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
คุณภาพและศักยภาพในการให้บริการยังคงเดิมนะคะ แต่ว่าจะเพิ่มเติมประสบการณ์ใหม่ๆให้มากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ